แม่นอยู่อะ
คนจริงหรือเปล่าหรือวิญญาณเนาะอันนี้นะอุ้ยดูช่วยกันหน่อยสิ
พี่แดงเพื่อนมาหาเนี่ย
มาพี่แดงถ้า
นัดใครไว้เนี่ย
ไทยบ้านนอกแม่นไหม
มาดูสิไฟมาหานี่ เอาพี่แดงวิญญาณจริง ๆ มาถ้าไม่อยากเป็นวิญญาณนะมาตอนนี้
เออเขาตามหาอยู่เนี่ยป้าจำลอง
ไม่มานะ
แม่นอยู่บอก
สงสัยไม่ใช่พี่แดงหรอแต่ว่าเป็นพี่แดงได้เนาะ
เอาไม่ใช่พี่แดงก็คือยืนจ้ะ
น่าจะใช่พี่แดงนั่นไม่ใช่ใครหรอกพี่แดงนั่นแหละ
เวลาเฮา เรียกคือหันมาจ้ะ
พี่แดงนั่นแหละ
เนาะ งั้นก็เป็นวิญญาณพี่แดง
พี่แดงนั่นแหละ ตาเขามองเห็นที่ไหนล่ะ
ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่บอกเลย
ใช่ เอ๊ะคลิปพี่แดงปกติก็จะเดินมาทางนี้นะ
เนาะ
เออ
ไม่ใช่นะมั้ง
มันไม่ใช่พี่แดงนะนั่นน่ะ
แมงเต่าทองบ่
เออ
ว่าเหรอเต่าทองที่ไหนมา
เนาะ
เต่าทองแกยังไม่ได้มาจากบ้านเลย
เอ๊ะถ้าพี่แดงปกติพี่แดงมานะเราก็เดินไปเมื่อกี้นี่ก็พี่แดงไม่อยู่เนาะจะมาทางไหนไว
เออ
เออคือใครวะ
ขนาดนั้น ใครวะ
เออ ถ้าไม่ใช่แล้วก็น่าจะตอบหน่อยว่าไม่ใช่
เนาะ
เออหนูจ้ะ
วิญญาณพี่แดง
ไทยบ้านนอกบ่แต่เหมือนพี่แดงว่ะ
โอ้ยถ้าเป็นนอกมันจะอยู่
ว่าแล้วทำไมน้องไม่มาทำไมน้องไปกับเขาอยู่นู่น
ตกลงเป็นไผวายาหนิงไปเบิ่งดูห่วย
ตกลงก็ อ่ะก็พูดในโทรศัพท์เฉยนะ งั้นไม่ได้ยินเขาจะใส่หูแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเฮ้ย
เอ๊ะแต่ไปมารถแกไม่ได้มาใช่ไหม
สักแล้วตอนออกมาเกิดรถแกมาตามหลังเฮาก็ได้
บอกเลยมันจะสมดุลกันขนาดนั้นเหรอ
เดี๋ยวดู
มันจะสมดุลกันขนาดนั้นเหรอ
มันใช่บอถ้าใช่แล้วทำไมแกไม่เดินเข้ามา
นั่นนะเบิ่งดูนะแม่นดูอืม
พี่แดง
ไม่ใช่
ดูเดินน่ะมันเหมือนไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปดูให้
โอ้ยป้าเจ้าป้าชอ
เดี๋ยวไปดู
ป้าชอไปดูเลย
แล้วทำไมไม่ตอบไม่ถูก
ไม่ต้อง
น่ะ
อืมพูดโทรศัพท์ไปเลยนะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่
ผู้ชายนะใครมันมืดป่านนี้นะมันไม่น่าจะมีคนมาแล้วนะ
ไม่ใช่ ถ้าพี่แดงนะอดไม่ได้ พี่แดงต้องมา
จักบาท
นะอืมยี่สิบบาทต่อป้าชอ
ทุย
สักบาท
แก้วละยี่สิบ
นี่
อืมเจ้าออกไป
อืมเอา
แล้วก็ไปเบิ่งพี่แดงก็เด้อ
ไป
ไปไปไปพี่แดง
เจ้าขับรถคอยไปเด้อ
อะไรนี่จะเอาอะไรให้ค่อยนี่
อ่ะนมเย็นไม่ใช่
เหรอค่อยนึกว่ากาแฟทำไมไม่มันแดงเหรอทำไมไม่มันแดง
เอ้า เออ มันซื้อมาผิดมา
มันไม่แดงก็จะงง
มันไม่ซื้อชา อันนี้มันชานมกินนี่ซื้อผิดมา
เอ อโอ
ก็จะพูดอยู่
้ย ก็เลยมงงเลย
เจ้าขี่รถเข้าไป
มันต้องแดง
อืม
อันนี้ชานมกิน เราไปซื้อใหม่อยู่
อืม
มันซื้อผิด
อ
แล้วคอยืไปท่าเงินยาใส่เด้อ
ม เคยกินแบบ
เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่อยู่
เด้อ ยายนิ่ง
เออเออ
คอยไปเบิ่งตาแดงก่อน
เออเออไปไปเบิ้ง
ไปดูไปดูไปดูที่ใช่หรือไม่
นะสีแดง
ตายแล้วไม่มีแบงค์ยี่สิบแล้วก็จับแปลงเลยเนาะ ไปดูที่ยายไปดู
เฮ้ยมีเฮ้ยยายนิ่งแม่นตาว่างบ่
ไม่ต้องไปดูอะไรหรอก
โอ้
ตาหว่างที่ไหนตาหว่างไปกับเขาหมดโอ้ยพี่แดงหมาแกมาอยู่นี่ พี่แดง นี่ไงหมาแก พี่แดงไม่ต้องไปดูถ้าหมาแกมานะแปลว่าพี่แดงไม่ต้องไป เออหมาแกอยู่นี่ใช่พี่แดง
โอ้ยพี่แดงอยู่เนาะ
ถ้าหมาแกขึ้นมานะแปลว่า
พี่แดง
พี่แดงอยู่นี่หมาแกอยู่นี่
ยายนิ้ง แกไม่
ไก่ให้ลูกเหรอพี่แดง
อืม อัน พี่แดงแกเป็นอะไรไปถามดิ เออ แม่ดูไปถามแกดิไป
ฮะ
เจ้าน่ะ ไปถามแก
ไอ้พี่พี่พี่แดงป้าคุณไปหาเจ้าหายไปไหนค่อยไปหาเจ้าที่กระท่อมเจ้าหายไปไหน มาเดินบ้างๆมองๆทำไมไม่เรียกพี่แดงพี่แดงทำไมพี่หมดไม่คืนไม่ใช่พี่แดง
เอาขอบคุณมากมากค่ะเพิ่นซื้อซอย เรียกเบิกเรียกส้มมาเด้อเพิ่นยังบ่ได้กับข้าวกับข้าวกับข้าว
แดงก็จะไปพูดเอาลอตเตอรี่ใช่ไหมใช่สิโอ้ย
มาเด้มาเด้มาเด้กับข้าวกับข้าว
ไปไปชนพี่แดงไป
เรียกเบิกเรียกส้มเอา
เออ
มีหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างหลายอันหลายแนวเด้อกับข้าวพริกสดผักบัวผักหอบ
ได้เออมันไปใส่ก็ได้เนาะ
เรียกเอา
น้อยจะลองเนาะ
ก็จะได้หมากไม้เฮากามีปลาทูกามีมกปลากามีหมอกหน่อไม้สดกามีก็จะได้หมอกหน่อไม้แซ่บกาเอาเด้อเรียกเอาอันใดยังก็เอาอันใดหมดแล้วก็บ่พันให้กันเด้อ
ฮะ แซ่บเฮาได้ภาษาหน่อไม้ซื่อ
เป็นบางมือบางวัน บางมือมันเหลือบางมือมันเบิดบางมือก็พอดีมื้อนี้ก็ยังอยู่ยังบ่หลายเรียกเอา ก็จะได้ปลาหมึกแห้งกามีถั่วต้มกามี
ไปธุระจ้า
เอ่อ
หมดเหมือนเดิม
เออช่วยซื้อไก่ให้ลูก
ปลาหมึกแห้งเฮากามีข้าวต้มขนมเฮาก็เรียกเอา
ลงมาหนักว่าดุว้าวแต่แท้เนาะ
สมพักเฮากามีสมพักเสียบ
แม่
อืม
เอ่อเรียกเอาเด้อกับข้าวกับข้าว
เอากระเทียมให้ตรงเนี้ย
อันนี้ป่นปลา
เครื่องแกงหน่อไม้เฮากามี
เออ
จ้า
ป่นปลาเหรอ
สมเขียวหวานมักกะทันใหญ่มักกะทันหวานกรอบได้มักกะทัน
ที่ดก โอ้ยคนเอาไม่ทำแม่เมียเว้าน่ะ
เอ่อก็จะได้อัน มากขามหวานกามี เอ่อ
เขาเรียกพี่แดงพี่แดงสาวสาวเรียก
ก็จะได้มาขามหวานกเอาเจ็ดสิบบาทกิโลละเจ็ดสิบบาทหมากขาม
สาวสาวเรียกใหญ่เลย
อันบอซี่มัน
หวานบ้านเฮา
เยอะใส่ให้ต้นหอม
อะไรก็อะไรแก
ต้นลาบก็มีทั้งหมดได้เอาต้นหมดบริการตัวอื่น
แต่ไปซุปมะเขือก่อนเลย
อันนี้แกงอะไรเขียวหวานอะไรนะฮะ
ซื้อไปซุป ฮะ
แกงเขียวหวานอะไร
ระวังไก่
อ๋อ
ตามมาใส่ถุงนี่
หกสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตาใส่
แบงค์ร้อย
จ้า
อร่อย
อ้าวยายเจอแล้วทำไง
จ้า
เจอแล้วค่ะไม่พูดก็ไม่ทำไง
อ๋อ
อืมเขาไม่พูดด้วยเขายิงแล้วนี่
ไม่พูดอ๋อ
อืมเขารวยแล้วนี่ก็ไม่
สิบแปดล้านเขาไม่พูดด้วย
รวยแล้วเหรอ
เป็นไร
เขาสิบแปด
รวยก็มัน
ใครโดนสิบแปด
ล้านแล้ว
สามสิบ
ล้าน
นี่ไงลอตเตอรี่สามใบสิบแปดล้าน
ล้านมันก็หมดเว้ย
ใคร
พี่แดงนี่ไงถูกรางวัลที่หนึ่ง
เหรอ
แดงเอ้ยแดง
งวดตะกี้เนี่ย
วันนี้พี่แดงเสร็จแน่
เหรอลาคือดวงดีแท้เหรอ
ยูทูบเบอร์เศรษฐีใหม่
ผมว่าจะดวงร้ายมากกว่าเออเออ
ทำไมล่ะ
สาวสาวๆลุงตอม
ก็มันไม่ถูก โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบจริงๆเลยสีผมประสอน
ชอบเหรอ
อือนี่ยังเก็บไว้อยู่
ชอบก็ทำสิคะ
เก็บไว้เก็บไว้
ก็
มันยังไปซื้อไม่ได้เลย
อันนี้จากบาท
ไม่มันซื้ออยู่นี่นั่นอย่างเดียว ที่บอกอะไรนะพี่แดงเขาไปซื้อที่ไหนไม่สันไม่สันนี่แหละสันสันนี่แหละ
อะไร
โรบินสัน
เออ ที่อื่นไม่มี
เออไม้ขันป่าตอง
โอ้ยหมดแรงค่ะ
ไปซื้ออยู่สันปะตองมันก็แย่
เอาครับนี่
มาพริกยี่สิบบาทบอก
จ้า
อ่ะ
ยี่สิบบาทครับ
ค่อยบ่มีมาพริกกิน
เจ้าเอาเลยคำเราถึงเด็กแปดล้าน
โอ้ย
เออ
เอาให้อยู่
มีแต่อันนั้นลาวหั่นแหละ
อืมจ้าขอบคุณมากจ้า
ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่รู้จะกินอะไร
โอ้ใช่
ไหนพี่ เอาชื่ออะไรไปแก้มหน่อยสิพี่แดง
มีหมกหน่อไม้ไหม
นี่ไง
ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว
หนังอะ
ฮะ
มีแต่ข้าวเจ้า
หนัง
อ่าหนังอะไร
หนัง
ไป
เด้
น้ำดูดใครนะแม่
อะไรยายหมดแล้ว
ฮะ ฮะหมดเลย
น้ำดูด เออ เอาไปดูดต่อนะ
น้ำดูดไปต่อ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ มาหา อ่า กับข้าวค่ะ
มันเงียบเหรอป้า
แม่ค้าค่ะ
โอ้เขาไม่อยู่
ไม่มีอะไร
จบคลิปแค่นี้นะคะ
ไม่ได้ขายอะไรเล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
อันนี้คืออะไร
กด subscribe
ยมาละสองร้อย
อันนี้คือหมก
ดูย้อนหลัง
สามร้อยก็ไม่ได้
ปลา
ให้ด้วยค่ะ
เออ